นะ หรือบางคนถ้าสมาธิดีๆจิตตั้งมั่นมีสมาธิดีๆนะ อันนี้จะเห็นอนัตตาได้ เห็นร่างกายนะเป็นแค่ก้อนธาตุ มาประชุมกันนะธาตุดินน้ำไฟลม มาประชุมกัน ตั้งอยู่ในสเปซในอากาศธาตุ แล้วมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกร่างกายไม่ได้คงที่ มีธาตุไหลเข้าไหลออกตลอดเวลา หายใจเข้าหายใจออก กินอาหารขับถ่ายนะดื่มน้ำแล้วก็ขับถ่ายอะไรเงี้ย เห็นมีแต่ธาตุหมุนเวียนไป ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานะ นี่ถ้าสมาธิดีนะ ก็จะเห็นร่างกายเป็นธาตุที่เคลื่อนไหวเท่านั้นเอง ไม่ใช่คนสัตว์เราเขา นะในเบื้องต้นถ้ากำลังสมาธิเราไม่พอนะดูความไม่เที่ยงดูความเป็นทุกข์ของกายไป หัดรู้ไป ถ้าไม่ยึดกายได้นะได้อนาคา ได้ถึงพระอนาคานะ หมดความยึดถือกายนะ พอหมดความยึดถือกายนะเวลาสติระลึกลงที่กายมันจะเห็นกายนี้ว่าง เมื่อก่อนหลวงพ่อพุทธทาสนะท่านชอบพูดถึงความว่าง พวกที่เรียน อภิธรรมนะโจมตีท่านเลย ท่านชอบพูดบอกทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง พวกที่เรียนปริยัติมากๆนะบอกสอนผิด จิตไม่เคยว่าง จิตต้องมีอารมณ์เสมอ นี่ ไปจับผิด ความจริงที่ท่านบอกว่างนะมันว่างจากความเป็นตัวเป็นตน ว่างจากความเป็นคนสัตว์เราเขา มันไม่ใช่ว่างเปล่านะที่ว่าว่างว่างอะ ว่างจากความปรุงแต่ง ว่างจากความเป็นตัวตน ว่างจากความเป็นคนสัตว์เราเขามันว่างอย่างนี้ งั้นอย่างเราภาวนานะเราเห็นกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเห็นเต็มภูมิแล้วเนี่ย จิตหมดความยึดถือในกายนะ ไม่จะเห็นกายว่าง ไม่ใช่ว่างเปล่า กายนี้ยังเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมัน แต่มันว่างจากความเป็นตัวตนบุคคลสัตว์เราเขามันว่างตรงนี้